สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 13 สิงหาคมปี 2566 นะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะในเรื่องของนโยบายนะครับทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะก็ออกมาแบ่งปันนะครับหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับเราก็ต้องรอดูกันนะภายใต้ของแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นนะครับทางด้านของพรรคเพื่อไทยได้มีการนะครับแบ่งปันนโยบายตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาส่องกันนิดนึงครับในเรื่องของเงินดิจิตอลมีรายละเอียดอย่างไรนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าเป็นเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับหลายท่านก็มีคำถามเข้ามานะครับให้ลองมาแบ่งปันข้อมูลเบื้องต้นหน่อยสินะครับก็เดี๋ยวเท่าที่มีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าภายใต้ของลักษณะโครงการนี้เป็นอย่างไรนะครับนะดูเป็นแนวทางซึ่งก็แน่นอนว่าทางด้านของพรรคเพื่อไทยอยู่บนเงื่อนไขที่นะครับทางด้านของโฆษกพรรคเนี่ยได้แบ่งปันว่าจะต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อจัดตั้งรัฐบาลได้ภายใต้ของพรรคเพื่อไทยก็จะมีนโยบายตัวนี้ออกมานั่นคือนะครับผมเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับใช้ภายในรัศมี 4 กิโลเมตรนะครับใช้หมดภายใน 6 เดือนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแนวทางเป็นอย่างไรนะอันนี้ขออนุญาตแบ่งปันเบื้องต้นนะครับให้กับท่านทำความรู้จักนะครับสำหรับรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าใครที่จะได้รับเงินดิจิตอลนะครับ 10,000 บาทนี้บ้างนะครับก็ทางด้านของนโยบายที่แบ่งปันไว้ก็บอกว่าเป็นคนไทยทุกคนมีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นช่วงวัยทำงานตามกฎหมายนะอันนี้ก็ถ้าดูตามนี้แล้วเนี่ยนะครับอายุ 16 ปีขึ้นไปได้รับหมดนะครับสำหรับประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆเช่นคนพิการคนชราก็จะได้รับเต็มจำนวนนะครับไม่มีการหักนะฮะก็เช่นเดียวกันได้รับเหมือนกันนะครับทีนี้หลายท่านก็พิมพ์มาถามเหมือนกันนะครับว่าสำหรับท่านที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือจะใช้อย่างไรนะครับผมตามข้อมูลที่ได้รับนะครับหรือที่มีอยู่นะครับผมก็บอกว่าทางด้านของโฆษกของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าใช้ผ่านบัตรประชาชนได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับช่วงท้ายมีวิดีโอนะครับผมจากทางด้านของโฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะมาแบ่งปันข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันเบื้องต้นนะครับเราจะใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทได้อย่างไรนะครับผมแน่นอนว่าประชาชนที่เข้าข่ายรับสิทธิ์ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับเพราะระบบผูกกับบัตรประชาชนเห็นไหมฮะตัวนี้เลยนะครับสามารถซื้อของนะครับณร้านค้าในรัศมี 4 กิโลเมตรจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านจะซื้ออาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรคหรือเครื่องมือทำกิน ก็ได้ทั้งนั้นนะครับใน 10,000 บาทนี้อันนี้ก็เป็นแนวทางนะทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางด้านของพรรคเพื่อไทยที่นะครับมีการโพสต์ไว้ในเพจ Facebook นะครับทางด้านของช่องเราก็นะหาข้อมูลมาแบ่งปันเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเงื่อนไขต่างๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับทำไมต้องกำหนดรัศมี 4 กิโลเมตรจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เหตุผลเพราะว่ากระจายการจับจ่ายนะครับที่กระจุกตัวในเมืองใหญ่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับผมนี่ก็เป็นเหตุผลของเขาว่าทำไม 4 กิโลเมตรนะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทมีวันหมดอายุไหมนะต้องใช้ให้หมดเนี่ยภายใน 6 เดือนนะครับจะใช้ทีเดียวหรือทยอยใช้ก็ได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเร่งด่วนนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับผมยังไงก็อัปเดตกันประมาณนี้นะครับตามที่บอกไปว่าบนเงื่อนไขนะของรัฐบาลเพื่อไทยเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำนะครับเดี๋ยวไงดูโหวตนายกว่าจะมีทิศทางแบบไหนอย่างไรนะเดี๋ยวเราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับหนึ่งนโยบายที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยได้กระตุ้นแล้วก็หาเสียงไว้ก็คือเงินดิจิตอล 10,000 บาทตัวนี้เองนะครับผมนะมีคำถามอื่นใดนะครับใต้คลิปนี้พิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะครับยินดีที่จะหาข้อมูลมาเพิ่มเติมการสนับสนุนให้กับทุกท่านได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับผมนะที่เป็นไฮไลท์หลักๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับผมทิ้งท้ายด้วยคลิปนะครับของนะฮะทีมนะฮะโฆษกของพรรคเพื่อไทยเล่าสู่กันฟังแบ่งปันนะครับรายละเอียดของโครงการตัวนี้ว่ามีทิศทางแนวทางเป็นอย่างไรนะครับผมท่านคิดเห็นอย่างไรพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้เลยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ